สวัสดีครับ กลับมาพบกับ watch sup update รายได้หนังประจำสุดสัปดาห์กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หลังจากมีหนังใหม่เข้ามาจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับผม อันดับหนึ่งมาแบบไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ เพราะกระแสแรงมากจริงๆสำหรับมังกรหยกจอมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยรายได้เปิดตัว แปดจุดหกห้า ล้านบาท กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เล่าเรื่องสงครามและการผจญภัยของก๋วยเจ๋ง จากปลายปากกาของกิมยงและการกำกับของฉีเคอร์ที่ทุกคนรู้จักกันดี combo กับเสียงบรรยายไทยแบบครบทีมจากระดับตำนานพันธมิตร ก็พาเรื่องนี้ไปติดอันดับที่ สอง ของหนังจีนที่เปิดตัวแรงที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นรองเพียงยิปมันสี่ที่เคยทำไว้ที่ เก้าจุดหกสอง ล้านครับ อันดับต่อมากลายเป็นเรื่องที่รายได้ตกอย่างน่าใจหาย ทั้งๆที่เพิ่งเข้าฉายเป็นสัปดาห์ที่ สอง เท่านั้น กับกัปตันอเมริกา Brave New World ที่เก็บเพิ่มไปได้ในช่วงนี้เพียง เจ็ดจุดหกสอง ล้านบาท รวมรายได้ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบจุดแปดหก ล้านบาท คิดว่าคงไม่พลาดร้อยล้านหรอกนะ ใช่ไหมทุกคน กับเรื่องราวในการทำภารกิจหลังจากกลายเป็นกัปตันอเมริกาอย่างเป็นทางการครั้งแรก หนังก็พอจะสนุกอยู่นะครับ แต่ก็ตามรายได้อยู่ครับผม ส่วนตัวไปรับชมมาก็รู้สึกเฉยๆมากกว่าไปทางสนุกครับ Attack on Titan The Last Attack เข้ามาเป็นท็อป สาม ในสัปดาห์นี้ด้วยรายได้ สามจุดเจ็ดเก้า ล้านครับ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วถ้ารวมช่วงรอบพิเศษด้วย กับบทสรุปสุดท้ายของแอนิเมชันสุดยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น ที่เอามาฉายในโรงเป็นการส่งท้าย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะดูในโรงจอใหญ่ๆนี่มันขึ้นเยอะเลยครับ nosferatu นอมินีออสการ์ครั้งล่าสุด เปิดตัวไปด้วยรายได้ หนึ่งจุดสามศูนย์ ล้านบาทครับ กับเรื่องการเดินทางของแวมไพร์ผู้ทรงอำนาจมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ใครชอบเรื่องราวหลอนๆ สไตล์โกธิกแบบยุโรปโบราณ ก็ลองไปรับชมกันได้ครับ หนังไทยเรื่องใหม่อีกเรื่องที่เล่าการวนลูปติดอยู่ในวันจันทร์ซ้ำๆของตัวละครลูเซอร์ ซึ่งแสดงนำโดยโอบนิธิ ก็ถือว่าเปิดตัวได้เบาหวิวอยู่พอสมควรด้วยรายได้ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ล้านบาท อาจจะยังดูเหมือนยังมีเวลาในโรงอีกนาน แต่ก็ไม่กล้าพูดแบบนั้นครับ เพราะถ้าเปิดตัวเบาแบบนี้ก็ไม่รู้จะได้อยู่ในโรงถึงตอนไหนครับ ผมไปดูมาก็รู้สึกเฉยๆกับหนังนะครับ มันค่อนข้างจะมีความเอี่ยงวะเต็มไปหมดเลยตอนที่ดูนะ แต่ก็มี cameo คนโผล่มาเต็มไปหมดนะครับ ใครอยากดูก็สามารถไปรับชมในภาพยนตร์ได้นะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็รอดูในสตรีมมิ่งเถอะครับผม Cleaner ที่หนังแอคชั่นไต่ตึกระฟ้าที่เปิดตัวในสัปดาห์เดียวกันนี้ ก็เก็บรายได้ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ล้านบาท และปิดท้ายกันที่พนอที่อยู่กับเราในรายการนี้มาอย่างยาวนานต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ หก กับเรื่องราวจุดกำเนิดของพนอ ก่อนจะมาเป็นครูพนอในลองของที่เรารู้จักกันดี เก็บรายได้รวมไปตอนนี้ที่ สามสิบสามจุดหกห้า ล้านบาทครับ ดูแววแล้วอาจจะได้อยู่นานกว่าบรรดาหนังไทยที่เข้าโรงในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของการ update รายได้หนังที่น่าสนใจไปกับ Watchfriends รายการที่เราจะมาดูทุกอย่างไปกับคุณแบบเพื่อนที่สุด ไม่ว่าจะหนังหรือว่าฟุตบอล ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ and Subscribe ให้กับเราด้วยครับ ใครที่กดก็ขอให้ได้รับโบนัสจุกๆในช่วงเดือนนี้ไปเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ